สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะขนหัวลุกนิดนึงค่ะ เป็นเรื่องจากหอพักนักเรียนประจำทางภาคเหนือ ชื่อเรื่องเสียงจากห้องน้ำหญิงที่ไม่มีใครอยู่ค่ะ
อือหือฟังแค่ชื่อก็ชวนให้คิดแล้วนะครับว่า เสียงมาจากไหนถ้าไม่มีใครอยู่ เรื่องนี้เกิดมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ สิบ ปีก่อนค่ะ เป็นเรื่องของน้องนักเรียนหญิงม สี่ ชื่อเมย์
อ๋อม สี่ เพิ่งเข้าหอปีแรกเลยสินะครับ
ใช่ค่ะเพิ่งเข้าหอปีแรกเลย แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ ในห้องน้ำหญิงของหอ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างเก่าแล้วค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นเลย
ครับ ห้องน้ำเก่าๆ ในโรงเรียนประจำนี่ มักจะเป็น location ยอดฮิตของเรื่องแนวนี้เลยนะ
จริงค่ะ คืนแรกๆเลยนะคะ ประมาณตีสองเมย์เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดฝักบัวอาบน้ำ
โอ้โหตีสองเลยเหรอครับ
ค่ะ เขาก็เลยเอ่อลุกจากเตียงไปดู กะว่าจะไปดูว่าใครมาอาบน้ำดึกๆ
ครับ แล้วเจอไหมครับ
พอไปถึงห้องน้ำกลับไม่เจอใครเลยค่ะ เงียบสนิท แล้วเพื่อนๆร่วมห้องคนอื่นๆ ก็ยังนอนหลับกันอยู่บนเตียงครบทุกคน
อ้าว แล้วเสียงฝักบัวที่ได้ยินล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ พอเมย์ไปถึงเสียงมันก็หยุดพอดีเลยค่ะ แล้วบรรยากาศห้องน้ำตอนนั้นมันก็นะคะ เก่าๆ ไฟก็ติดติดดับดับๆกระพริบพริบ
อือหือบรรยากาศมันส่งมากเลยครับ ห้องน้ำเก่า ไฟกระพริบ ตอนตีสอง เสียงน้ำที่จู่ๆก็เงียบไปเมื่อมีคนไปถึง ครับ มันสร้างความรู้สึกเอ่อความไม่น่าไว้วางใจ ความกลัวตามแบบฉบับเรื่องในหอพักเลย
หลังจากคืนนั้นนะคะ เมย์ก็เริ่มฝันค่ะ ฝันซ้ำๆเลย ฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องน้ำเดิมนั่นแหละ
ครับ ฝันถึงที่เดิมเลย
ใช่ค่ะ และในฝันเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ มาจากห้องอาบน้ำห้องในสุดเลยค่ะ
มีเสียงร้องไห้ด้วย
ค่ะ เป็นเสียงสะอื้นสะอื้น แล้วก็พูดว่า ขอโทษ ขอโทษนะ มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยคำว่าขอโทษเนี่ยวนอยู่ในฝันตลอดเลยค่ะ
อืม เสียงขอโทษนี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนเป็นธีมหลักที่เจอได้ในเรื่องเล่าแนวโศกนาฏกรรม ที่มันยังค้างคาใจ มีปมบางอย่างที่ยังไม่คลี่คลาย เหมือนกับว่ามีบางอย่างอยากจะสื่อสารออกมา แต่ก็ทำไม่ได้เต็มที่
แล้วเรื่องมันก็ดูเอ่อจริงจังมากขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อเพื่อนร่วมห้องของเมย์อีกคนชื่อพลอย
อ๋อ มีคนอื่นเจอด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พลอยก็ฝันคล้ายๆกัน แต่ว่าฝันของพลอยนี่เห็นเป็นภาพเลยค่ะ
เห็นเป็นภาพ เป็นยังไงครับ
พลอยเล่าว่าเห็นเป็นผู้หญิง ผมยาวๆ เปียกโชกไปทั้งตัวเลยค่ะ แล้วที่น่ากลัวคือที่ข้อมือมีเลือดไหลออกมา มายืนอยู่ตรงปลายเตียง
โห อันนี้น่ากลัวชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่าช่วยด้วย อย่าปล่อยให้ฉันตายฟรี พอพลอยฝันแบบนี้ทุกคนในห้องก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ฝันธรรมดาแล้วมั้ง
ครับ
พอมีคนเจอประสบการณ์คล้ายๆกันมากกว่าหนึ่งคน มันก็เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น อาจจะมองเป็นความกลัวร่วมกันในกลุ่มที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันก็ได้ หรือถ้ามองในมุมความเชื่อ ก็อาจจะตีความได้ว่าเอ่อวิญญาณตนนั้นอาจจะพยายามสื่อสารหรือว่าขอความช่วยเหลือจริง ๆ เพราะครั้งแรก ๆ อาจจะสื่อสารไม่สำเร็จ ก็เลยต้องทำให้มันเอ่อชัดเจนขึ้น น่ากลัวขึ้น เพื่อเรียกร้องความสนใจ พอเจอแบบนี้ เมย์ก็ทั้งกลัวทั้งสงสัยนะคะ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปหาข้อมูลแล้วล่ะ ก็เลยไปคุยกับป้าแป๋ว แม่บ้านเก่าแก่ของหอพักค่ะ
อ๋อ ครับครับ ไปหาคนที่น่าจะรู้เรื่องราวในอดีตของที่นี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เรื่องจริง ๆ ป้าแป๋วแกก็เล่าให้ฟังว่า หลายปีก่อนนานมาแล้ว เคยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อแอนอยู่หอนี้
ครับ แอนเป็นใครเหรอครับ
แอนเป็นนักเรียนที่น่าสงสารมากค่ะ ป้าแป๋วบอกว่าโดนเพื่อนๆแกล้งหนักมาก ทั้งล้อเลียนเรื่องรูปร่างหน้าตา เอาเสื้อผ้าไปซ่อน คือโดนบูลลี่หนักมาก
โห การบูลลี่นี่มันร้ายแรงจริง ๆ นะครับ
ๆ ใช่ค่ะ จนสุดท้ายแอนทนความกดดันไม่ไหว ก็เลยเอ่อตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องน้ำห้องไหนสุดห้องนั้นละค่ะ
ห้องเดียวกับที่เมย์ได้ยินเสียงร้องไห้ในฝันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้องเดียวกันเลยป้าแป๋วบอกว่าแอนใช้เศษกระจกกรีดข้อมือตัวเอง แล้วก็ทิ้งจดหมายสั้นๆไว้ด้วย
จดหมายเขียนว่าอะไรครับ
เขียนแค่ว่า ขอโทษที่ทำให้ทุกคนลำบาก ฉันทนไม่ไหวแล้ว
คำว่าขอโทษอีกแล้วนะครับ ตรงกับที่เมย์ได้ยินในฝันเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันพอดีเลย
เรื่องนี้มันสะท้อนปัญหาการกลั่นแกล้ง หรือบูลลี่ในโรงเรียนได้ชัดเจนมากนะครับ ว่าผลกระทบมันรุนแรงถึงขั้นไหน แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือป้าแป๋วแกก็เล่าเสริมด้วยว่า ตอนนั้นทางโรงเรียนเหมือนพยายามจะปิดข่าวเรื่องของแอนนะครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ก็คงกลัวเสียชื่อเสียงมั้งครับทำให้เรื่องของแอนกลายเป็นเหมือนเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เป็นความลับดำมืดของหอพักไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ถึงโรงเรียนจะพยายามปิดนะครับ คนเก่าๆที่อยู่ที่นั่นนานๆ หลายคนก็จึงยืนยันว่ามักจะได้ยินเสียงแปลกๆ จากห้องน้ำห้องนั้นอยู่เรื่อยๆ ทั้งเสียงน้ำ เสียงร้องไห้ การพยายามปิดบังแบบนี้ บางทีมันยิ่งทำให้เรื่องเล่ามันคงอยู่ แล้วก็ถูกเสริมเติมแต่งให้ดูขลัง ดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีก จนกลายเป็นตำนานประจำหอพักไปเลย
หลังจากที่เมย์กับเพื่อนๆ ได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะคะ พวกเขาก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ จากที่เคยกลัวมาก
ครับเปลี่ยนยังไงครับ
ๆ ก็เปลี่ยนเป็นความเข้าใจแล้วก็ความสงสารแอนแทนค่ะ เพราะเขาเริ่มหันมาดูแลกันมากขึ้น ใครจะไปเข้าห้องน้ำตอนดึกๆ ก็จะชวนเพื่อนไปด้วย ไม่กล้าปล่อยให้ใครไปคนเดียว
อืม เป็นการเรียนรู้จากเรื่องราวในอดีตนะครับ
ค่ะ แล้วก็พากันไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แอนอยู่เรื่อย ๆ ด้วย
เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แม้จะเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในกลุ่มของเมย์
เมย์เล่าว่าปัจจุบันเนี่ยบางคืนนะคะ เขาก็ยังรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ แว่วๆ มาจากทางห้องน้ำนั้นอยู่บ้าง
ยังได้ยินอยู่เหรอ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่กลัวแล้วค่ะ กลับรู้สึกสงสารมากกว่า และบางทีก็จะพูดเบาๆ ตอบกลับไปว่า ขอโทษนะ ขอให้เธอไปสู่ที่ดีจริง ๆ
โอ้โห ฟังแล้วก็รู้สึกเอ่อเศร้าใจไปด้วยเลยนะครับ เรื่องนี้มันเลยเป็นมากกว่าแค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา มันสะท้อนปัญหาใหญ่อย่างเรื่องบูลลี่ ที่บางทีถูกซุกซ่อนเอาไว้ แล้วก็โศกนาฏกรรมที่อาจจะถูกลืมไปตามกาลเวลา รวมถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ ความผูกพันกับสถานที่เกิดเหตุ ที่บางทีมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องเตือนความจำหรืออาจจะเป็นการเรียกร้องอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ
นั่นสิคะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เรื่องราวเศร้าๆ โศกนาฏกรรมที่บางทีคนพยายามจะลืมเลือน หรือปิดบังมันไปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่เคยหายไปไหนเลยก็ได้ แต่อาจจะยังทิ้งร่องรอยหรือเสียงบางอย่างเอาไว้ณสถานที่นั้น
ครับ เพื่อรอการรับรู้ รอความเข้าใจ หรืออาจจะรอการให้อภัย
ๆ หรือสุดท้ายแล้ว เสียงที่เราหรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่เสียงสะท้อนจากข้างในใจเราเอง เสียงจากความกลัว ความรู้สึกผิด หรือความทรงจำที่มันฝังลึกอยู่ของผู้ที่ยังอยู่ก็ได้ ใครจะรู้นะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ